สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดี วันนี้มานำเสนอปลาราดพริกนะครับผมสามรส สี่รสนั่นเองนะผม วัตถุดิบก็จะมีพริกแกงแดง พริกสดใบมะกรูดหั่นฝอย น้ำตาลทรายแดง ถ้าใช้น้ำตาลปี๊บก็จะดีนะครับผม เสร็จแล้วก็น้ำมะขามเปียกนั่นเองนะผม เราจะหั่นใบมะกรูดฝอยๆนะผม เราจะใส่ตอนเอ่อที่ผัดพริกแกงนะผม แล้วก็เอาไว้โรยหน้าด้วยนะครับผม ส่วนนี้ก็คือเป็นสูตรของคือการเป็นคลิปที่มาทำให้ดูว่า ส่วนประกอบของการทำปลาราดพริกทำยังไงนะครับผม ถ้าอยากจะดูขั้นตอนของการทำปลาและทำปลาราดพริกแบบครบสุดวงจรก็เข้าไปติดตามได้นะครับผม เดี๋ยวจะลงให้คลิปถัดไปนะครับผม วัตถุดิบก็ตามนี้เลยนะครับผม ใช้พริกตำหยาบๆ แล้วก็ น้ำมะขามเปียก แล้วก็น้ำตาลทรายแดง แล้วก็พริกแกงแดงนะผมผมใส่พริกแกงแดงลงไป ใส่พริกสดลงไปผัด เราชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่เรานะผม เสร็จแล้วเราเหมือนเอาไปเจียวอ่ะให้มันหอมนะครับผม พอหอมอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะผม เราจะใส่น้ำตาลทรายแดง หรือว่า แนะนำให้เป็นน้ำตาลปี๊บจะอร่อยกว่านะครับผม น้ำตาลทรายแดงก็อร่อย แต่น้ำตาลปี๊บมันจะมีความกลมกล่อมนะครับผม แต่ถ้าหาไม่ได้ก็ใช้น้ำตาลทรายแดงนะผม ใช้น้ำตาลทรายแดงไปนะครับผม เสร็จแล้วเราก็ทำการให้มันละลายนะผม เดี๋ยวมันจะละลายแล้วก็คนๆไปเพื่อพอมันละลายปั๊บเราก็จะใส่เกลือลงไปหน่อยหนึ่ง ใส่เกลือลงไปตัด แล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปผัด นะผม ให้มีความหอม แล้วเราก็ชิมหน่อย ถ้ารสชาติโอเค รสชาติโอเคแล้วค่อยใส่น้ำมะขามเปียกนะครับผม อย่าไปใส่น้ำมะขามเปียกเลยนะผม ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปก็ ชิมเสร็จแล้วโอเค แล้วค่อยใส่น้ำมะขามเปียก แล้วก็น้ำมะขามเปียกค่อยๆใส่นะครับผม มีชอบเปรี้ยวมาก ชอบเปรี้ยวน้อยแล้วแต่เรา ใส่เข้าไปแล้วเราก็ชิมนะครับผม สีสันน่าทานไหมล่ะครับผม เสร็จแล้วเราก็ชิม ถ้าเราชิมรสชาติเราโอเค เราก็เอาปลามาคลุกเลยนะผม เอาปลามาคลุกนะครับผม คลุกรีบๆคลุก แล้วก็รีบตักขึ้นนะผม ประมาณนี้ ไม่งั้นมันจะติดกระทะ เรารีบคลุกเลย จะเป็นแบบชุบแป้งทอด หรือว่าไม่ได้ชุบแป้งทอดก็สามารถคลุกได้เช่นเดียวกันนะครับผม แล้วก็คลุกคลุกคลุกไปนะครับผม เดี๋ยววันไหนมีโอกาสจะทำเอ่อเห็ด สามรสให้ดูนะครับผม วิธีทำก็คล้ายๆกันนะผมไว้มีโอกาสนะผม ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กระผมด้วยนะผม เสร็จแล้วเราจะเสิร์ฟโรยด้วยใบมะกรูดให้มันมีสีสันสวยงาม น่ารับประทานไหมล่ะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มีอะไรสอบถามเข้ามาได้ครับผม สวัสดีครับ